สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับพอดีขับรถผ่านข้างเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับแล้วก็สังเกตเห็นลูกกลมๆที่บนสายไฟ ซึ่งบางท่านก็อาจจะเคยขับผ่านแล้วก็เห็นลูกกลมๆแบบนี้อยู่บ่อยๆนะครับแล้วก็อาจจะสงสัยว่าไอ้ลูกกลมๆที่เขาติดอยู่บนสายไฟเนี่ยเขาติดเอาไว้ทำไมเพื่อประโยชน์อะไรนะครับแล้วก็ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับการติดเนี่ยก็จะไม่ได้ติดอยู่ทุกช่วงของเสาไฟนะครับติดเป็นบางช่วงเท่านั้นฉะนั้นในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาฟังคำตอบกันดูนะครับว่าลูกบอลที่เขาติดเนี่ยเขาติดเอาไว้ทำไมเพื่อประโยชน์อะไร ลูกบอลที่การไฟฟ้าเขาเอามาติดเรียกว่าไฟเบอร์แกสสเปียร์นะครับหรือว่าลูกบอลsphere มีลักษณะเป็นสีขาวแดงนะครับหรือว่าสีขาวแดงออกส้มนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ 30-40 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็การติดตั้งเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ติดตั้งอยู่ที่สายส่งไฟฟ้านะครับ จะติดอยู่ที่สายบนสุดของเสาไฟฟ้าแรงสูงเรียกว่าสาย Over Head Ground Wire นะครับหรือสายดินเหนือดินนะครับหรือเรียก ง่ายๆเข้าใจง่ายๆก็คือสายที่ป้องกันไม่ให้ฟ้าผ่าลงสายส่งตัวนำไฟฟ้า แล้วก็การไฟฟ้าเนี่ยก็จะติด ลูกบอลไฟเบอร์แกสสเปียร์เนี่ยที่สาย Over Head Ground Wire เนี่ยช่วงละประมาณ 3-4 ลูกนะครับแล้วแต่ระยะห่างของเสาไฟ และหน้าที่ของลูกบอลนี้ก็คือจะเป็นอุปกรณ์หรือเครื่องหมายเตือนทางอากาศยานนะครับที่จะบินเข้ามาใกล้เช่นพวกเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์เครื่องร่อนที่อาจจะเข้ามาใกล้แล้วเกิดอันตรายได้และก็การไฟฟ้านะครับก็จะติดตั้งลูกบอลไฟเบอร์แกสสเปียร์นะครับนี้ตามสายส่งที่อยู่ใกล้กับสนามบิน แนวสายส่งผ่านข้ามแม่น้ำ แล้วก็สายส่งที่ต้องผ่านชุมชนเมืองใหญ่ๆนะครับ นี่ก็คือเหตุผลที่เขาเอาลูกบอลsphere มาติดเอาไว้นะครับแล้วก็ ติดในบางช่วงบางจุดเท่านั้นนะครับ ก็คิดว่าได้ฟังแล้วก็คงจะหายสงสัยกันแล้วนะครับว่าลูกบอลที่เขาเอามาติดเนี่ยเขาเอามาติดเอาไว้ทำไมเพื่อประโยชน์อะไรนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ